หลังจากที่กลับมาจากบ้านแม่ย่านะคะ เอากิ่งไม้ใบหญ้าที่เราไปตัดบ้านแม่ย่าแล้วเราก็เอาไปทิ้งถังขยะนะคะ กลับมาถึงบ้าน <laughs> โอ้โห เจอกล่องใหญ่ๆไม่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าอะไรเนาะเขามาวางไว้หน้าบ้านนะคะ โอ้โห เครื่องอ๋อเครื่องพรวนดินตัวใหม่นะคะ เครื่องพรวนดินแบบนี้เลยเนาะ เครื่องพรวนดินตัวใหม่ ไม่เห็นสูงเลยเนาะ โอ้ แล้วเขาก็เอาเอกสารแปะไว้ตรงนี้เหรอ เอกสารเขียนว่ายังไงอ๋อ <laughs> เข้าเอกสารแล้วเขาก็มาเขียนแปะไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูลุง ทำจัดการกันอีกเนาะ ส่วนของโมนาก็มีนะคะ <laughs> วันนี้ วันนี้โมนาลืมกุญแจ ลืมเสื้อยาเก็ตไว้ เสื้อกันหนาวไว้ที่บ้านแม่ย่า ในเสื้อกันหนาวมีกุญแจบ้านอีก โมนาก็มี ฮัลโหล มูลา โอ้โห น้ำมัน น้ำมันขวดเดียว ใส่เป็นกล่อง พับแคทอีกแล้ว
Den tager jeg med ud på genbrug.
เนี่ย Hvor lang du bestilte den her?
Det bestilte vi den femte.
Ah, femte. I dag. Fem, femte. I dag det er tretten. Kun seks dage. Syv dage.
Ja, syv dage.
อือฮึเจ็ดวันนะคะ สั่งตัวนี้เจ็ดอ๋อต้องเอามาประกอบ อุปกรณ์ทั้งหลายแหล่มันอยู่ในข้างในนะคะ ให้ดูอุปกรณ์ คือทุกอย่างเราต้องเอามาประกอบเองนะคะ โอ้ เราคิดว่าทำไมมันกล่องมันเล็กจังที่ไหนได้ มันต้องมาประกอบนะคะ
Det var pisse effektivt det der.
Hvad for noget?
Der kom en fyrre fods lastbil med kun det der. Og bakkede hele vejen op.
Ja, jamen sådan er det jo.
PostNord. Så tænker man, hvad? Effektivitet, og de skal spare, og ja, ja.
Sådan er det. Det, det er rart, de også har store biler.
Det havde vi det.
Men jeg tror egentlig, de kom med en af de der store kassebiler, fordi øh, der er nogle af dem, der er en lille lift bagpå, men det var altså ikke.
Det er helt store, dem her.
Nå.
Det var bare stort.
Ja, ja.
Sådan er det.
Så må vi jo se. Jamen, det koster også ekstra. Det var ikke kun, det koster ikke kun niogtyve kroner.
Nå, ej, de er faktisk ret dyre. Der er også nogle gange, det er nioghalvtreds.
Ja, men det her. Det her, det er jo to hundrede og niogtredive.
Ja.
Ja.
Hold op. Der er det, jeg blev nær.
Ja, så skulle du køre til Odense og hente en. Fordi øh, ved at købe dem i Texas direkte, så sparer du femten hundrede kroner, end at købe den her ved X L Bygge. Det var akkurat det samme. Fordi den,
Held og lykke med at købe en have.
jamen den, det er bare fordi den gamle gik i stykker, og nu er de rabat på dem her.
Det er lækkert.
Ja.
Jeg kan vende jorden på god gammeldags måde, og så rive rødder op, og så med alle styr i plantejord.
Ja, ja. Nå, det er jo fint. Se. Nå, den her, den var der.
เฉพาะตัวเครื่องเนาะแล้วเราก็จะมาประกอบ ประกอบแขนประกอบขาของเขานะคะ เล่นแห่สิ
Ja, ja. Det er det, du gerne vil.
อุ้ยอุ้ย ตัวผานตัวไทยของเขานะคะ
Der er en mere derinde under. Hvorfor er det ikke lukket derude? Der er en mere her under herude.
ฮะ
Der er en mere herom også. Der er en under, ind under, der du skal klippe det ud.
อุ้ยโอ อ่าได้แค่เนี้ย ลูกเนี่ย
Nej, nu er jeg ikke færdig. Det jeg ikke lige kan lure, det er jo, at den her, altså jeg kan se, så skal de her her på. Og det jeg lige kan lure, det er.
อืม ออสมุลเหรอ ของเก่ามันหลายปีแล้วเนาะตั้งแต่รุ่น รุ่นตารุ่นยายเขานะคะ เขาก็เลยสั่งของใหม่มาเนาะ เอาไว้พรวนดินหลังบ้านค่ะ เวลาทำสวน โอ้ย สั่งแค่หกวันเองนะ หกวันของมาส่งหน้าบ้านเลยนะคะ หกเจ็ดวันนะ สั่งวันที่ เฟมเดอร์สั่งวันที่ห้า วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบสาม
Mm.
สั่งวันที่ห้าวันที่สิบสามได้ของมาส่งหน้าบ้าน แล้วเราไม่อยู่หน้าบ้านนะคะ เขาก็เขียนกระดาษแปะไว้ว่าของมาส่งแล้วเนาะ ก็เป็นเครื่องพรวนดิน ที จี เจ็ดหนึ่งห้า D D น่าจะเป็นดีเซนนะคะ เนาะสันนิษฐานนะไม่รู้หรอก D D A D B ทู for ดีเซนอะไรวะ ลุงก็ ต้องเปิดคู่มือแล้วค่อยทำนะคะ ต่างประเทศส่วนมากเขาซื้อของมาเขาจะมาประกอบกันเองนะคะ ไม่มีพนักงานหรือว่า อ่า service ถึงขนาดนั้นนะ เขาจะมีคู่มือมาให้เราแล้วเราก็มาประกอบกันเองนะคะ
Den er fri her, så.
มีน้ำมัน น้ำมันเครื่องมาให้ เก็ตอ่า ศูนย์จุดหก ลิตรนะคะไม่ถึงลิตรด้วยเนาะ อันนี้คือน้ำมันเครื่องของเขานะคะน้ำมันเครื่องใส่เนาะ เออไม่รู้ลุงก็เขาคงประกอบเสร็จแต่โมนาคงไปทำงานนะคะให้เขาประกอบของเขาไปส่วนเราก็ไปทำงานของเรานะคะ คนมันชอบอ่ะเนาะแต่ก็ดีนะคะเอาไว้พรวนดินนะคะ คือเราพรวนทุกปีทุกปีอยู่แล้วเนาะลุงเขาพรวนทุกปีทุกปีของเขาอยู่แล้วเขาใช้ทุกปีนะคะถึงเขาซื้อมาใหม่แต่เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช้แต่ของเก่าที่เขาพังอ่ะมันหลายปีแล้วเนาะที่เขาใช้อ่ะสิบยี่สิบปีแล้วของตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายก็สามสิบกว่าปีแล้วมั้งนะคะ เขาได้มา
Så mange skulle der med. Åh. Der mangler der en bold.